ฮ่าเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ทำโอเหมือนเดิม โอ้ย เบื่อดิ คิดดีๆเด้อผู้ใดสิมาก็เลยพี่น้องเลย อย่ามาเด็ดขาดเด้อครับผม งานไม่มีโอเรทเงินตกต่ำมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ กะมาพ้อกันบรรยากาศ หลังเลิกงาน ออกโอตีห้าคือเก่าครับผมพี่น้องเลิกงานตีห้าครับ กับว่ามีโออีกแล้วนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันเท่าไหร่แล้ว เช้าวันศุกร์แล้วนะครับผมมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมพี่น้อง เราก็ได้โอสิบสามชั่วโมงนะครับผมสำหรับเดือนนี้เนาะ บ่รู้ว่าอาทิตย์หน้าสิเป็นทรงใดนะครับผม อีคืนถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมื้อแรกนี่สิได้เฮ็ดบ่นะครับถ้าเบิ่งว่าคืนวันศุกร์นี่สิได้เฮ็ดบ่นะครับผมพี่น้อง คือบ่บุนะครับผมโอ้ ล่าลอยเลยนะครับผมงานว่ามีโอสิพี่น้องเบียร์นะครับผมโคตรขี้คร้านเลยเอาตรงเลยนะครับผมไปสิมาญี่ปุ่นก็อย่ามาเถอะพี่น้องหาไปหาไปประเทศใหม่ดีกว่านะครับผม เสียมาแพงบ่พอนะครับผมพี่น้องเสียมาสองแสนสามแสนนะครับผม มาเอาเงินเดือนเดือนละสามหมื่น น้อยๆนะครับผมพี่น้องบางม่องส่งเงินกลับบ้านบ่ฮอดสามหมื่นกะ หลายคือกันนะครับผมคิดดีๆ นะครับสำหรับที่ผู้ใดสิมาญี่ปุ่นนะครับผมไปเกาหลีดีกว่าพี่น้องไปประเทศอื่นดีกว่านะครับผม ไปไต้หวันก็ยังไปถือม่องดีกว่าสิดีกว่านะครับผมพี่น้องเพราะว่าไต้หวันก็บ่ได้เสียไปแพงนะครับผมญี่ปุ่นเสีย ญี่ปุ่นนี่เสียมาแพงนะครับผมพี่น้องแล้วก็เสียเวลาไปเรียนภาษาพร้อม นะครับคันเสียมาแพงแล้วได้ใช้เวลามาจั่งซี้คันมาเฮ็ดงานแล้วได้เงินเดือนหลายๆมันก็ ยังโอเคอยู่นะครับผมซุมื้อนี้เงินเดือนญี่ปุ่นบ่ได้หลายอย่างที่คิดไว้นะครับผม อันนี้บอกไว้ตรงๆเลยเด้อนะครับสำหรับที่ผู้กำลังสิมาพี่น้องทบทวนดีๆนะครับผมหาข้อมูลดีๆนะครับก่อนที่มาเราสิผิดหวังนะครับผม เฮ้ย เมื่อย เฮ็ดงาน งานก็บ่มีโอ นะครับผมเรทเงินก็ต่ำพี่น้อง ซ้ำเฮ็ดงานไปซ้ำถูกลดเงินเดือนไปในตัวอีกนะครับผม แถมค่าครองชีพก็สูงนะครับผมพี่น้องทุกอย่าง ของใช้ของกินทุกอย่างมันจะแนวแพงๆนะครับผมพี่น้องไปซื้อของคันแม่นเปรียบเทียบใส่แต่กี้บางสามสี่ปีขึ้นหลังกะ โหต่างกันคักเด้นะครับผมพี่น้อง ต่างกันคักนะครับผมซื้อของซ้ำเก่า แถมได้จ่ายเงินหลายกว่าเก่าอีกเผลอๆซื้อของน้อยกว่าเก่าอีก แล้วก็ได้จ่ายเงินหลายกว่าเก่าอีกนะครับผมยังคือว่ายังสั้นแม่นเพราะว่า ของมันแพงพี่น้องของแพงทุกอย่างเลยนะครับผม ของแพงทุกอย่างเลยว่าสิเป็นอายุน้อยกินนะครับผมพี่น้องค่าน้ำค่าไฟจังซี่นะครับผมโอ้ มันหลายอันหลายอย่างมันหลายปัจจัยนะครับผมก็อย่างผมว่าแล้วผู้ใดสิมาก็ คิดให้ดีๆนะครับผมมาญี่ปุ่นนะครับผม อีหลีนะครับผมพี่น้องอันนี้คือว่า จากใจคนที่เฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่นสำหรับถามผมแล้ว ว่าคือบ่มาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นบ่คือนะครับผมไปประเทศใหม่ดีกว่านะครับผมอันนี้บอกกันตรงๆเลย หรือว่าจะรอเบิ่งสถานการณ์เบิ่งเรตเงินซะก่อนนะครับผมบ่ซั้นก็เบิ่งสถานการณ์ ว่างานมันสิไปจั่งใดมันงานมันสิ คือแต่กี้บ่นะครับผมมันบ่คือสุดเขาเจ้ามาหว่างหลายๆปีคืนหลังก่อนหน้านี้นะครับผมพี่น้องช่วงแต่กี้เรตเงินก็ดีงานก็หลายนะครับผมซุมื้อนี้งานมันก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับผมพี่น้องเนี่ยนะครับผมจนว่าสิสิ้นเดือนแล้วเพิ่งได้โอสิบสามชั่วโมงเองนะครับผมพี่น้อง คันเป็นสถานการณ์นี้เดี๋ยวเงินออกเดือนนี้ถ้ามาเบิ่งกันว่า หักแล้วมันสิเหลือเท่าใดแล้วก็มันหักหลายพร้อมเดะ เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนี่ผมบอกไว้เลยว่าหักหลายพร้อมนะครับผม หักหลาย หักหลายแล้วก็งานบ่ค่อยมีโอเรตเงินต่ำนะครับผมพี่น้องส่งเงินกลับบ้านเดือนหนึ่งก็สามหมื่นน้อยๆนะครับผมหรือว่าบางเดือนก็บ่ถึงสามหมื่นเลย หรือว่าบางหม้องบางโรงงานหรือว่าบางฟาร์มหรือว่าบางงานก็ส่งบ้านบ่ถึงสามหมื่นก็หลายคือกันนะครับผมผู้ใดสิมาก็ตัดสินใจดีๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วมันสิบ่ได้ผิดหวังนะครับ บรรยากาศหลังเลิกงานแล้วผมพี่น้องนี่ โอ้ เศร้าๆคือเก่าแล้วครับผม บ่ได้เฮ็ดโอจักมื้อ มึงครับพี่น้องคนญี่ปุ่นแต่เช้าแต่เช้าแต่เช้าได้บุญ อันนี้สวนผักเขาครับผม โอ้บ่จ้างรับจ็อบแหน่บ่วะ มีผู้ใดมาจ้างรับจ็อบแหน่บ่พี่น้องไปหา ไปหารับ ไอ้รับจ็อบนี่เป็นหยังไปหารับจ้างไอ้ อารูไบนี่เป็นหยังนะครับผมมื้อละ มื้อละสี่ห้าพันก็เป็นตาไปอยู่เดะนะครับผมพี่น้องพอได้ซื้อมาอยู่มากินอยู่เดะนะครับผมผู้ใดมีก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ <laughs> ช่วงนี้งานบ่มีโอพี่น้องหางานเฮ็ดตัว นะครับผมโอ้ ตายตายตาย ถึงแล้วครับผม บ่อยากฮอดข้าวมื้อนี้ครับผมบอกตรงๆเลย เออ เมื่อยเบี้ยอะไร มื้อใดก็มื้อเก่าโอก็บ่ได้เฮ็ดจักมื้อ ปื๊ดผักผมแหมพี่น้องเบิ่งผัก ดูผักอีตู่ครับพี่น้องอันนี้ผักอีตู่นี่นะ นี่ผักอีตู่โคตรงามเลยครับผมพุ่น อืม ต้องหาแนวออมซะแล้วล่ะนะครับผม นี่บรรยากาศพี่น้องก็สิประมาณนี้แล้วนี่ ปื๊ดว่ะ เดี๋ยวสิทอดไข่กินบ่มื้อนี้หึ เอาเมนูง่ายๆบ่พี่น้องเนาะ ทอดไข่กินนะครับผม เดี๋ยวสิทอดไข่ใส่ผักอีตู่บ่พี่น้องเดี๋ยวเก็บผักก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวสิเก็บผักอยู่ป๊อดผักอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่งพุ่น อืมว่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อู้ผักอีตู่แฮ่งงามคักครับผม บักเขือเล่นกำลังขึ้นครับผมนี่ แจ๋ว หิวข้าว ข้าวก็บ่ยากดอกแต่ก็สิกินคือเก่า คันบ่กินประมาณเที่ยงนี่ก็ฮู้เมื่อมา บัดนี้ฮู้เมียแล้วบัดนี้มากินข้าวกินนั่นแล้วบัดนี้ซัวสิได้หลับได้นอนบัดนี้นอนบ่หลับบัดนี้ครับผมไปเฮ็ดงานสิตายบัดนี้นะครับ ฮ่ายเมื่อยงานก็บ่มีโอเฮ็ด โอ้ย เศร้าใจเมื่อย อกเมื่อยใจโอ้ย ไปครับผมเดี๋ยว เมียนซี่เมียนของก่อนเดี๋ยวเฮ็ดเรากินกินเมนูง่ายๆมื้อนี้ทอดไข่ละนะครับผมพี่น้อง ทอดไข่ไปกินมื้อแลงพร้อมทอดจากสี่ห้าหน่วยเพิ่นละนะครับผมไป เอ้ยทอดไข่นี่แหละครับผมมันนะพี่น้องเอ้ย ง่ายๆครับผมอืมกินแต่ไข่แหละงานต้องมีโอนะครับ <laughs> นี่ตัวไข่บวกก็มีโอเนาะงานก็ดีนี่ทอดไข่ไปโลดในซีหน่วยพี่น้อง กินฮอดมื้อแลงพุ่นนะครับผม <laughs> อุ้ย ยากหยัง กินแต่ทอดไข่ก็ได้ตัวนะครับผม <laughs> ง่ายๆ เก็บผักก่อนครับผมพี่น้องเก็บผักใส่ทอดไข่ก่อนครับ ปลูกเองกินเองยังไม่ได้หดน้ำให้ดิมื้อเนี่ยครับผม ปื๊ดไป สะออนผักอันนี้ เบิ่งผักอีตู้ผมครับ อืมว่ะ ผักอีตู้ใบบักใหญ่ว่ะพี่น้อง นะครับ ต้นหอม ใส่ทอดไข่ก่อนพี่น้อง ผมก็พอได้กินอยู่เด้อครับผมปลูกไปจังซี่นะ เอ้ครับผมเรียบร้อยหดน้ำก่อนบัดนี้นะ นี่เรียบร้อย ใน ทอดจากซีหน่วยคุณพี่น้องแต่ว่าให้มันอิ่มเลยนะครับผม กินมื้อเช้าแล้วก็มื้อแลงแล้วก็ตอนพักเที่ยงตอนไปเฮ็ดงานอีก ฮอดคืนมันสุกกักเลยนะครับผม ใน ซีหน่วย <laughs> กินแต่ทอดไข่อยู่เนี่ยพี่น้องงานว่ามีโอเขาต้องประหยัดครับ น้ำปลา ซอส ผงนัว พริกป่น อย่าไปเงิดบ่มีโอก็กินทอดไข่นี่แหละครับ แซ่บคือกันนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ประเภททอดไข่สิให้แซ่บนี่ขาดสองอย่างนี่บ่ได้ครับกระเทียมกับพริกแห้งนี่พี่น้อง นี่ กระเทียม นี่ครับผม ของแซ่บของนัวตัวพี่น้องทอดไข่เนี่ยกระเทียมกับพริกแห้งนี่ขาดบ่ได้เลยครับผมเลย สูตรผมเลยนะครับผม เรียบร้อยพริกแห้งเขาก็ทอดใส่เลยนะครับ เอาลืมใส่อันนี้ ตัดต้นหอมใส่สักก่อนครับ ปั๊บ หอมนี่ใส่ก็ให้มันเป็นสีสันนะครับผมมันเป็นตาเสียบขึ้น คันอยากให้เสียบให้หอมก็ใส่ผู้เดียวผักอีตู้ผู้เดียวโอ้แม่น ก็อยากให้เสียบให้นัวเอาผู้เดียวพี่น้อง ผักเน่าผักขาบ้านเฮาผู้เดียวครับผมค่อยคัก นี่ครับผมเรียบร้อย ไปนำมันเลยบาทนี่ ประหยัดบ่ประหยัดแล้วครับผมแต่น้ำมันก็ได้เกี่ยวเองพี่น้อง อันนี้ซื้อมันหมูมาแล้วเกี่ยวน้ำมันไปได้ใส่ครับผมพี่น้อง ได้ประมาณสามเดือนแล้วครับผมใส่ไปเนี่ย เอาปิดเตาเลย สนใจมนุษย์มนาประชาธิปไตยป่ะครับผม โอ้ยมีเราก็กินทอดไข่นี่แหละครับมันบ่กล้ามีมันบ่กล้าบ่มีทุกเดือนหรอกเว้ยโอก็เลยเนาะเออมันก็สิบ่กี่เดือนหรอกครับผมกินทอดไข่ไปซะก่อน กระเทียมครับ พริกแห้ง ได้ทีละ สามสองหนึ่งศูนย์ไป ครับเรียบร้อยครับผมปิดแก๊สเลย นี่ ก็ต้องให้มันสุกหลายครับพี่น้องทอดไข่คันสุกหลายมันบ่แซ่บครับผม นี่ นี่ เรียบร้อย ปั๊บ เป็นแผ่นดีขนาดครับผมนี่เป็นยังไง เราที่ชิมซูเบิ้งครับ การที่เรากินก่อนเราจะกินที่เราต้องชิมก่อนครับ อืม ไข่เจียวสูตรบ่มีโอแซ่บเสย โอ้ยครับผมยังเป็นตาแซ่บครับผมพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันตอน นี้เวลาเท่าไหร่ละตอนนี้เวลาตีห้า ตีห้าสี่สิบครับผม ไม่ต้องสนใจเรากินข้าวสก่อนนะ ไข่เจียวแซ่บๆนะครับผมแต่ว่าต้องราดด้วยนี่ซอสหอยครับ นี่ผู้ใดกินคือผมบ่ ผมต้องกินกับซอสหอยสิเด้นี่ มันนัวดีเด้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ เราต้องกินใส่ซอสหอยแบบนี้มันถึงจะแซ่บ อืม ไปดูหน่อย แน่นๆ อือหือ อืม พริกแห้งครับ อือหือ มันนัวดีนะครับผมมากินกับซอสหอยจริงๆพี่น้องนะ แซ่บๆเลย อืม ไข่เจียวครับ อือหือ พริกแห้ง อืม ครับ ง่ายๆครับ เพียรเทนึงกินได้สามคาบแล้วพี่น้องห่อไปกินโรงงานพร้อมแมลงครับผม อืม อือหือ แห้งตุ้ยซอสหอย อืม นี่ครับ อืม ทอดไข่สูตรบ่มีโอทีครับผมแซ่บเสย อืม พริกแห้งอ่ะ อือหือ นะครับ อือหือ แซ่บ ต้องทอดพริกแห้งใส่น้ำค่อยแซ่บครับ มันบางเนี่ย โอ้โหกระเทียมเจียวเน้นๆเลยครับ อืม หอม อืม อืม เหลืออีกสองคาบครับ เครื่องนึงก่อนไปเฮ็ดงานกับอีกเครื่องนึงห่อไปกินโรงงานครับผม สุดยอดไข่สี่หน่วย กินได้สามคาบก็ถือว่า ประหยัดประหยัดช่วงนี้งานไม่มีโอทีนะครับผม บ่รู้ว่าสิจบเพราะใดบ่รู้ว่าอาทิตย์หน้าสิได้เฮ็ดโอบ่นะครับผมพี่น้อง โอ้ปวดหัวหลายนะครับผมคิดให้มันดีก็อย่างผมว่าแล้วผู้ใดสิมาก็เลยนะครับผมพี่น้อง มาญี่ปุ่นตอนนี้มันบ่คุ้มค่าเท่าใดดอกนะครับผม เอาตามตรงเลยเนาะลองไปสอบเบิ่งเกาหลีเบิ่งสักก่อนนะครับผมพี่น้องเพราะว่ามาญี่ปุ่นตอนนี้เรียกเงินมันต่ำครับผมพี่น้องค่าครองชีพสูงนะครับผมแล้วก็งานก็บ่บ่คือสมัยตะกี้ที่เขาเจ้ามานะครับผมพี่น้องโอ้มันก็บ่บ่ค่อยมีเท่าใดนะครับผมอันนี้อันนี้คือว่าเว้า เว้าความเป็นจริงสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่นสิมานะครับผมพี่น้องแล้วก็แล้วก็เทิงมันเสียมาแพงครับผมญี่ปุ่นนะพี่น้องซ้อได้มาก็ สองแสน สามแสน นะครับผมต้องสิไปเรียนอีกนะครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็นซองสิมาเอาเงินเดือนอยู่นี่เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้เงินเดือนมันก็บ่ได้หลายคือแต่กี้นะครับผมพี่น้องส่งบ้านส่งบ้านซุมื้อนี้ได้ สามหมื่น สามหมื่น นิดๆนะครับผมพี่น้องบางเดือนนี่แทบจะบ่ฮอด สามหมื่น เลยเด้อันนี้บอกกันตรงๆแล้วก็มีหลายหม่องหลายบ่อนนะครับผมว่าจะเป็นโรงงานงานฟาร์มงานสวนอีหยังก็ตาม บางหม้องส่งบ้านบ่ถึงสอง บ่บางหม้องส่งบ้านบ่ถึงสามหมื่นกะก็มีคือกันก็หลายพร้อมนะครับผมพี่น้องเพราะว่ามันมีคนทักเข้ามาในเพจผมก็หลายอยู่มาถามผมจั่งซั้นจั่งซี้เรื่องเงินเงินเดือนก็หลายพี่น้องทักเข้ามาในเพจผมนะนะครับผมอันอันที่ผมมาเว้านี่ไม่ว่าผมเว้าความเท็จเนี่ยนี่มันมันผมเว้าเรื่องจริงนะครับผมพี่น้องแล้วกับพี่น้องเบิ่งใน TikTok ก็ได้นะครับผมบางคนก็ท้อย้อนว่า ได้เงินเดือนน้อยนะครับผมพี่น้องมาเฮ็ดงานเมืองนอกทั้งทีได้เงินเดือนส่งกลับบ้านแค่สองหมื่น สามหมื่นนะพี่น้องแล้วก็ส่วนเราสิได้มาเฮาเฮาเนี่ยเสียเงินมาแพงพร้อมแล้วเราก็ต้องไปเรียนภาษาอีกนะครับผมพี่น้องขั้นตอนมันยุ่งยากแล้วมันแล้วมันแล้วมันก็เสียเงินมาหลาย พอเฮามาเฮ็ดงานแล้ว เงินเดือนมันบ่ได้หลายอย่างที่เฮาคิดไว้เงินเดือนมันบ่ได้หลายคือจั่งที่เขาแนะนำเฮาที่เขาเว้าสู่เฮาฟังนะครับผมพี่น้องอันนี้เว้ากันตรงๆเลยนะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมพี่น้องอันนี้ผมก็เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อพอได้เป็นแนวทางนะครับผมพอได้เป็นข้อคิดให้พี่น้องได้ตัดสินใจเอานะครับผมที่ ผู้คนกำลังที่มานะครับผมพี่น้องกำลังคิดว่าอยากมาเฮ็ดงานญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องเนาะจังซั่นล่ะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับผมพี่น้องขอตัวกินข้าวอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้ก็ ทอดไข่สูตรบ่มีโอทีแซ่บเสยนะครับผมพี่น้องยังไงเราก็ฝากเลยนะครับผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแน่เด้อนะครับผมผู้ใดสงสัยอหย่างจะถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซัง ชาแนลนะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ